ผ่านไป 20 วัน
ได้แล้ว
เป็นไงบ้างเสร็จแล้วลูกพี่
ได้แล้ว ก้าวขึ้นเลยมันเกียดเด้อ
ตึงจัด กล้ามขึ้นเลย
ก้าวขึ้นเลย
โอ้โห50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเสร็จมา30 วัน โอเคเจ๋งเป้งขอบคุณครับตึงจัด
ครับผม
บางบอดี้ ว่าวตัวอะไรว่าวอะไรลาวสวยได้งั้น ว่าวใครวะโอ้สวยนะตัวนี้นะ
รักได้ไหมมึงเกียด
ใครสนใจไหม3,800ตัวนี้จัดไปเจ๋งเป้ง
ไอ้ยาหลังก้านนั่นดีวะ
Sorry ass DJ.
เฮ้ยโย ยูครับสวัสดีอยู่เพิ่มเมืองเยเซียนว้าว FC เฮอวันนี้มันจะทำว่าวตัวใหม่ทุกคนซึ่งมันสวยมากทุกคนดูมีตุ้งติ้งเรียบร้อยทั้งสองข้าง
อย่านะ
นี่ วันนี้มันจะเอามาทดสอบว่าวสองห้องสูตรบังเอียดเห็นไหมทุกคนงามไม่เหมือนเคยใช่ไหมบังตะ
ครับผม
ไหมบังตะดู
งามงาม
สวยไหม วันนี้มันจะมาทดสอบว่าวสองห้องตัวนี้มาดูว่ามันจะขึ้นรอยผางเปียจริงเป้งดำปืดสวยได้แค่ไหนฉะนั้นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลยบังเอียดจะให้ดูสัดส่วนก่อนให้ดูความสวยงามของว่าวก่อน แป๊บนึงนะทุกคน เอาบางเผาแต่งหางสิ
รุนแล้วมั้ย
บางเผาแต่งหางก่อนเดี๋ยวบังเอียดจะให้น้องๆดูก่อนว่าความสวยงามของว่าวตัวนี้เป็นอย่างไร โอเค โอเค โอเคเราจะถ่ายให้ดูความสวยก่อนทุกคนเราก่อนจะขึ้นได้เลย มาตากล้องเอากล้องมาบังเอียดจัดการเอง นี่โอเคทุกคนมาดู ตากล้องหลีกไป นี่คนความยาวของหางก็ 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โหมันใหญ่เกินไป
นี่ทุกคนเกินไปใช่ไหม สวยแล้วก็เชือกที่บังเอียดใช้ก็จะเป็นเชือก เอ็นหรือว่าเชือกปอนนะทุกคนนะที่บังเอียดตั้งเชือกไว้ตรงนี้เพราะว่าบังเอียดเอาหล่อเอาสวย
ไอ้ยา
นี่ทุกคนปีกข้างล่างก็ อยู่ที่40ข้างบนก็80นะครึ่งต่อครึ่งแล้วก็ธนูก็ 3,800 เอ้ยไม่ใช่ธนูก็อยู่ที่80เหลือเกือบ1 เมตรนะทุกคนก็สีที่ใช้ก็จะเป็นสีน้ำเงินแดงเหลืองขาวนะครับก็จะออกมาสวยงามมากตุ้งติ้งก็ข้างละ38กิโลกรัม นะครับ นี่ข้างนี้80ตัน ข้างนี้ก็80ตันโอเค
นี่ละเอียดนี่พี่น่าเอียดจัดไว้เลย
ใช่โอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะขึ้นหน่อยไหมฝากกดไลค์กดแชร์ตามมาเลยตากล้องพร้อม เฮ้ย
ตากล้องไปเลยตากล้องไปเลย
ตากล้องไปไหน
ไปเพื่อน
ภูนี่เอาลูกพี่เป็นตากล้องมาเก็บหน่อยนะเดี๋ยวบังพอทีโบนให้นะ โอเคตากล้องถ่ายบังเอียดกับถ่ายว่าวนะ โอเคตอนนี้เราก็จะ
มา
มัด เชือกไว้กับว่าวแต่ว่าตอนนี้เรามีปัญหาเล็กน้อยถึงปานกลาง
ทำไมครับ
เพราะว่าเรา ใส่เข้าไปในนี้ไม่ได้ลูกพี่ทำพอดี
กูไม่รู้เขาไม่
เราก็จะตัดทิ้ง วิธีการตัดเชือกเอ็นเราตัดยังไงรู้ไหม บางทีก็ไม่รู้เราต้องกลับมาที่นี่
เอา
โอเคทุกคนมันจะใช้เวลาในการตัด3 วัน โอเคเสร็จแล้วครับไป
เออตามมันทำไมไวจังนี่
มาดู ตากล้อง เราตัดเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมามัดกัน
มันเหยียดแค่ตากล้อง
ใช่ตากล้องสุดยอดมากวันนี้ได้ตากล้องใหม่มาจากประเทศเอสโฮ ยูโมโฮนะเฮ้เอาไม่ใช่เหรอ
อันนี้ยาลังกา
โอเคทุกคนตากล้องดีไม่ดีก็เข้าไปคอมเมนต์กันดูนะว่าตากล้องคนนี้ฝีมือไหมนะว่าเป็น professional ไหม
บังเอียดมีคนโทรมา
ใครนะ
มีคนโทรมา
ไหนอะไรก่อนนี้ ไอ้ลาว
ไม่รู้กดวางสายใช่ไหม
อ๋อบางจ่ากล้องต่อครับตากล้องมาบางพอไม่ต้องมึงจัดการเอง
เขากด
บางพอนี่ทำมวยลาว เห็นไหมเออทำอะไรเลยบางพอ ฮาเด้อ FC เฮ้อ บอกเลยบางพอทำมวยลาว FC เฮ้อ ไม่รู้พาไปหน่อยเฮ้อ
ไอ้ยาลังกาเลย
ฮาเด้อมัดให้เดี๋ยวมัดให้ทุกคน เรียบร้อยออกศูนย์พันปอนด์เนอะ บังเอียดอุตส่าห์มัดไว้ดีๆแล้วตากล้อง
แบบนี้อะไรเขาเรียกว่า
โอเค เราต้องมัดเงื่อนโชะเออเราต้องมัดเงื่อนโชะพอเงื่อนโชะทีนี้มันจะโชะโอเค
มัดเชือกตายละเอียด
โอเคถือดีๆลูกพี่ท่าบนจากตรงนี้ก่อนนะ ลูกพี่ท่าบนจากข้างหลังก่อนนะถ่ายจากข้างหลังมาพี่ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายข้างหน้า
ตรงนี้ละเอียด
ฮะ
ตรงนี้
เออถ่ายข้างหลังถ่ายจากข้างหลังมาพี่ พอดีเรียบ โอ้ย ตากล้องมาเร็วตากล้อง ตากล้องมันสวยมากเลยตากล้องมานี่ ตากล้องขึ้นดีด้วย ตากล้อง ขึ้นดีมากว้าวสองมึงเนี่ยตัวนี้ ทีเดียวขึ้นเลยทุกคนดูตากล้องเป็นไงวะ ตากล้องว่าขึ้นดีไหม
กินดีครับ
แต่ว่ามันยังไม่ตกลงทีนะ
มันจะโดนเลย
เดี๋ยวเราจะให้สายตกลงก่อนนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนเราจะเล่นให้ตกลงก่อน ปล่อยทุกคนเดี๋ยวเราจะ มาตากล้องมาดู เราจะได้ตกลงก่อน ไม่รู้ลมไปไหนทุกคน ตอนนี้คือลมมั่วหมด เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ เสาธงใช่ไหมตากล้อง
ใช่ครับ
ตอนนี้เราจะให้สาย เพราะว่ามันขึ้นสวยมาก โอ้โหสีก็สวย
อากาศก็สวย
ธนูก็ดีใช่ไหมลูก
ครับผม
โอ้โห เป็นไงตากล้อง
สุดยอดครับ
ตัวนี้บอกเลยว่าสุดยอดทีเดียวขึ้นเลย
บุรี
แล้วก็ไม่ต้องปรับไม่ต้องแต่งเลยนะ เอาเราจะให้สาย
ลมอ่อน
เราให้สายติดลมก่อนดีกว่าเนาะเราจะได้ทำง่าย
ใช่ครับ
เดี๋ยวพอมันตกเราเหนื่อยเราเดี๋ยว
คนนี้เหนื่อยตากล้องมากกว่า
ใช่เพราะว่าตากล้องต้องวิ่งไงทุกคน วิ่งตามบังเอียดเอามาตากล้องบังเอียดถือก่อน นี่คนบังเอียดจะให้น้องๆดูก่อนนะ ว่ามันขึ้นหน่อยเป็นปืนนะ ทุกคนดู โอ้โหทุกคน ขึ้นดีแทงลอย
เอ้ยยาลังกายังดี
นะทุกคนดู สวยมากทุกคน
ปล่อยวนเลยบังเอียด
ใช่ว่าร้องบังเอียดหางพลิ้วสะบัดระบายเลย ซึ่งสีนี้ที่บังเอียดเลือกในการโปะนี่คือว่า ถือว่าสวยจะได้
บังเอียดบังเอียดบังเอียดจะลมเลย
อารมณ์หมด ทุกคนมันไม่โดนลมนะทุกคน
ยังไง
เดี๋ยว
เอาไปเสียหนังเหรอ
ไม่
เราจะให้สายสัก30 วัน เอาถือ มันไม่โดนลมทุกคน เดี๋ยวเราจะให้สายให้โดนลมก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเพราะว่าเราเล่นโดนลมแล้วเราจะให้สายไปถึงประเทศเฮสโฮ
โอ้ยยา
พอถึงประเทศเฮสโฮเราก็ชักมาหลบมาที่เฮสโฮเฮ้ย
บังเอียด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 
เอามึง ปล่อยสายลืมทุกคน เดี๋ยวเราให้มันโดนลมเยอะก่อนมาทุกพี่ ทุกคนมาดูกันว่าเพราะว่ามันโดนลมเยอะแล้วมันจะเฉียวไหมนะทุกคน
บังเอียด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 
เอาอีกแล้วเหรอ มาตากล้องดู ดูดู โอ้โหตากล้องดู ดูธนู
สนุก
ดูธนูตากล้อง โอ้หางสวยมากนะตากล้องเนาะ หางนี้มันเงียดซื้อมารู้ไหมเท่าไหร่
เข้าแล้ว
3,800
ไอ้ยาลังเข้า
ไม่ปล่อยจาก3,800สักทีนะตากล้องเนาะ
ไม่ถึง
ผม
โอเค
เป็น
พูดเลย
บังเอียดไปซื้อได้20 บาท
มาร้อยบางตะถือเอาบางตะปล่อยมั่ง เพราะตากล้องมันเงียดนี้ เราต้องให้ปล่อยมั่งทุกคน เพราะเดี๋ยวคนกดก็จะเป็นตากล้อง ฮะ ตากล้องดังหือเลยทุกคนดู ไหนนั่งตากล้องนั่งก่อนเห็นอะไรที่ว่าพ่อตัวนี้ขึ้นหน่อยไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงตากล้องตัวนี้เดี๋ยวปล่อยให้มันแทงไปก่อนตากล้องไม่ต้องปล่อยสายก่อน
เจ็บตา
รอดูดิว่ามันแทงขึ้นหน่อยไหม โอ้ธนูทุกคนดู
คุณดี
ดีตากล้องเหรอ โอ้โหสบายสบายเลย แต่ว่าลมข้างบนยังไม่โดนเท่าไหร่ใช่ไหมตากล้อง ปล่อยไปเลยตากล้อง
บ้านบอกว่าตัวน้อย
มาดูดิว่ามันโดนลมแล้วมันจะเป็นอย่างไร
จ้า
โอเค โอ้บังจ่ามาทุกคนบังจ่าถูกปล่อยมาแล้วทุกคน
สวัสดี
เอามาดูดิมาจัดการเองดีกว่าพวกนี้ไม่ตึงเลยเนาะเราไปตรงนู้นดีกว่าทุกคนเราจะไปที่ร่มกันดีกว่าทุกคนเพราะที่ร้อนเราไม่ได้เราร้อน ตอนนี้เราอยู่กับเอสซีมากมายแล้วเฮ้ยนี่ปันอย่าปล่อยเยอะเดี๋ยวมันพลัดลูกถือไว้ก่อน
มากินน้ำส้มมา
นี่ปันถือไว้ก่อน โอเคตอนนี้เราให้ดูเฮ้ยนี่ปันอย่าวิ่งไงลูกอย่าวิ่ง อยู่นี่ก่อนลูกอยู่นี่ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เรามาดูกันว่าว่าวตัวนี้ขึ้นมาไหมลูก
ขึ้นนะ
โอ้โหทุกคนดูมันแทง
เฮ้ย
เฮ้ย
บ้านนี้เลย
ระวังมือนะระวังมือ
โอเค
โอ้ทุกคนขึ้นสูงมากเลยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยบังตะเฮ้ย โอ้มันพาลอยเลยทุกคน ลอยไปถึงนู่นเลยนะขึ้นดีมากเลยบังจ่าตัวนี้
บ้านนี้
บังจ่าขึ้นดีมาก
ใช่เยอะเยอะนะ
ไหน โอเคทุกคนตอนนี้ว่าบังเอียดตัวนี้ขึ้น ถือว่า
วันเลย
ไม่ต้องแต่งเลยตัวนี้เนาะ ทำแบบบังเอียดตึงจัดทุกคนแม่ถือได้มั้งเราถือเองดีกว่า แล้วทุกคน นี่ทุกคน แล้วก็ธนูน่าจะเอียงอยู่นิดนึงนะ
ใช่บังเอียดหล่นแล้วบังเอียดหล่นแล้ว
นั่นน่ะ เฉียวแล้วทุกคน บอกว่าแล้วธนูเอียงนิดนึงชิบหายแล้ว ไม่รู้เฉียวแล้วทุกคน เดี๋ยวทุกคนมาเก็บลงมาก่อนเพราะมันเย่นิดนึง ทุกคนตากล้องมาถือ ไปตา มาถือ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเก็บมันลงมาก่อนเพราะว่า ธนูมันเอียงอยู่ทำให้ว่าวมันเกี่ยวนะทุกคน เราจะขดกลับมาโดยใช้เวลาในการขดสัก80
กู
วัน
ไม่ถือกู
ถูกพี่ขดเชื่อไหมพี่ใช้วิชาในการขดเป็นหรือเปล่า เคยตกปลาไหม โอ้ดูจากวิชาการขดแล้วน่าจะขดเป็นนะทุกคน มาตากล้องมาดูกันว่ามันจะชักถึงมือไหมตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันตึงมาก
มันจะระวังมือไงนะ
ไม่พื้นมันตึง
ไอ้ยาลังกา
มาตากล้องถ่ายรอๆนะตากล้องไปถ่ายจากฝั่งนู้นข้างหน้า บนใช้เวลาไม่นานทุกคนแต่ว่าชักเนี่ยใช้เวลานาน เพราะว่า
โอ้เร็วกู
ว่าวที่สนุกที่สุดก็คือการชักฮ่า
มา
นี่การโบนเฮ้อ ได้ยินเสียงเอ้งไหมตากล้อง
ได้ยินถูกลมแล้วนะวะ
ดู ตากล้อง ดูตากล้องหางสะบัดสะบายมาก หางสวยมากตากล้องตัวนี้ สีก็สวยตากล้องถ่ายว่ามั่ง
โอ้ยนะฮะช่องยอ
ที่ไหนไหมตากล้อง เอ็งมันเย่ตากล้องเอ็งมันเย่
อ่ะฮะ
เอ็งมันเย่ตากล้อง เอ็งเย่อยู่นิดนึง เดี๋ยวเราต้องแต่งเอ็งก่อนนะ
ถึงมือแล้วใกล้ถึงมือแล้ว
มึงเห็นรู้แล้วว่าใครทำเอ็งเย่เมื่อกี้ โอเคเรา
โฟซี่
โอเคเราทุกคน
โฟซี่นี่อะไรเหรอวะ
มาดูกันว่าเราจะแต่งเองแล้วมันจะขึ้นดีหรือเปล่านะ ตากล้องมาถึงมือไหม
ตึงเลย
ตากล้องถ่ายสวยๆลูกพี่หรืออยู่นู้นก่อนลูกพี่
ถึงมือสวยๆเลยมึงเนี่ย
ตากล้องถ่ายเปล่า
ถึงมือสวยๆ
โอ้โหตากล้องโอ้
ฟ้า
เสียงมือหัวเลยตากล้อง ตากล้อง
ถึงมือถึงมือถึงมือ
ตากล้อง ตากล้อง
ถึงมือถึงมือ
โอ้โคตรตึงอ่ะตัวนี้
โอ้ยถึงมือ
เฮ้ย ตึงจัดมาดูทุกคน เดี๋ยวเราจะแต่งใหม่ เพราะว่ามันเยอยู่นิดนึงเดียว ไม่เยแล้วรอบนี้ เดี๋ยวทุกพี่ใจเย็น นี่จะแต่งก่อน เราจะใช้เวลาในการแต่งไม่80 วัน
80 วันปี
โอเคบังเป้าไปบน
5 ล้านปี
ตากล้องเดี๋ยวตาบนตรงนู้นนะเอ้ยตาถ่ายตรงนู้นนะ
ตรงไหน
เอ้ยอย่าเหยียบเชือก พาไปลูกพี่
ตรงไหนอ่ะ
พาไป ปีนรถไฟเหรอ
ใกล้ที่วาวได้ไหม
โอเคไม่ตากล้องมาถ่ายตรงนี้
โอเค
บังเป้าไปบนตรงนู้นตากล้องมาถ่ายนี้ พร้อมไหม บน ตากล้องเห็นไหม ตากล้องเห็นไหม
เห็น
ตากล้องเห็นไหมขึ้นดีไหมตากล้อง เอาตากล้องลมหมด ตากล้องลมหมด ตากล้องตอนนี้เราแต่งว่าวแล้วนะ ว่าวค่อนข้างจะตึงเหมือนเดิมตึงกว่าเดิมแต่ว่าลม ไม่ตึง
แต่ว่าอะไรสองตัว
อ๋อว่าวสุดยอดเลยมึงจ่านี่
ว่าอะไรสองตัว
ว่าวเฮดเฮมึงจ่า สวยมากเลยตอนนี้มีตุ้งติ้งด้วย เดี๋ยวเราจะเอาลงดีกว่าเพราะว่าลมหมดใช่ไหม
หมดลมแล้ว
มาดูตากล้องนะมาดูนะ
เกี่ยวกันนู่นแล้ว
มาดูมันด้นมึงจ่ามันดูมันด้น โอ้โหทุกคนดู โอ้โห
โอ้ย เอากันเอาเหรอ
เป็นไงทุกคนเป็นไง
ตากล้องมือไม่แน่งเลย
ไม่แน่งเหรอครับแต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนตัวนี้
เฮ้ยของจะ
แต่กล้องคิดว่าเป็นไงบ้าง
ได้บังเอียด
เท่ไหมตัวนี้
เท่
ถ้าชอบเป็นยังไง
ดิ้งดิ้งกดไลค์
ถ้าใช่ กดแชร์ แต่ถ้าคุณไม่อยากไลค์คุณกด subscribe แล้วเจอบังเอียดไข่ยาวได้ไหมในปีหน้าเฮ้ยตอนนี้ไปก่อนสวัสดีครับ ตอนนี้ เราเล่นว่าวกันเสร็จแล้วนะแต่ว่ามือเก็บเชือกของเราขดตั้งแต่3 ปีที่แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับลูกพี่
สายยาวเลยครับ
สายยาวกี่กิโลเมตรอะ
50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ตอนนี้ขดไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
2%
โอ้โหพรุ่งนี้จะเสร็จไหม
เสร็จครับ
เงี้ยไปเจอพรุ่งนี้นะ
ครับ
วันนี้ลาไปก่อน เจ๋งเป้ง